เชียงม่วนเมืองงาม ม่วนสมนามงามดังภาพฝัน งามซึ้งใจเมื่อยามใกล้กัน
หวงขอหื้อจอกหื้อดวง หื้อจื่นช่ำสวงร่มเย็นเห็นเงา ถิ่นล้านนา มีน้ำมีป่ามีเขา มาแอ่วตะพะเยา อู่ข้าวอู่น้ำของกินมากมี มาเมืองเหนือแหมเตื้ออย่าลืมนะเจ้า แวะนอนค้างที่พะเยา ตั้งแคมป์บนเขาโรงแรมก็ดี เชื่อมสัมพันธ์ บ้านฮวกไทยลาวน้องพี่ ผ้าต่อไทยลือหลากสีสะปะของดีที่เมืองพะเยา
We sing the Lord's song in a strange land. By the rivers of Babylon. เป็นเมื่อก่อนถูกใจเธอคนนี้นะ Oh baby only you แค่ได้มอง เหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ต้องเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ร้อนรนกี่หนาวที่ฉันต้องทน กี่ฝนที่
ไปไหนก็ได้ค่ะ เราสามารถแมทไปกับอ่าไปเที่ยวไป
และ ผู้ที่ได้ตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับที่สอง นางนพมาศเจียงม่วนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี สาม น้องกิ๊กบ้านหนองกลางครับ คุณชวันมอบสายสะพายนะครับ เอาแล้ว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  ม่วนกับปีเลี้ยงเนี่ย <laughs> มอบสายสะพายกับรางวัลนะครับ และเรียนเชิญคุณยศวดีคนงานครับ มอบสลุงดอกให้กับสาวงามผู้ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และรางวัลผู้ชนะเลิศ นางนพมาศเจียงม่วน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ เอ็ม ซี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  เจ็ดครับน้องนุ่นบ้านหลายทุ่งครับ
ทั่วสถานตระการงามตา คิดคราใดสดใสวิญญา ปรารถนาปลูกฝังชีวานิรันดร์เชียงม่วนเมืองงาม ม่วนสมนามงามดังภาพฝัน งามซึ้งใจเมื่อยามใกล้กัน ไม่มีวันลบเลือนห่างหาย โอ้ไมตรีที่เราเคยมี ชั่วชีพนี้ไม่มีวันคลาย ฝังใจตรึงตราบถึงวันตาย สุดบรรยาย ความรักและความฝังใจ สุดบรรยาย ความรักและความฝังใจ สุดบรรยาย ความรักและความฝังใจ ขอบคุณมากครับผม